เฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทนสองพันยี่สิบห้า เราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะ guild war เรารับประกันในความมันมาเดือดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จนกลายเป็นรางวัลกี่กิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายปิวเจอกันที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับมิตรสหายกิว
อัมมัสสึโปรเจกต์วันกับเลโทโปรเจกต์ทีมอยากให้ทุกคน have fun เลยมานำเสนอเซิร์ฟเวอร์ Perfect Dream เริ่มทำกันมาเรื่องมันธรรมดา ปัญหาเกิดมีพวกเราพัฒนาสะสมประสบการณ์แก้ไขและร่วมกันฝ่าฟันขอบคุณยินดีที่ได้รู้จักกันนำแนวคิดที่ดีมาเติมเต็มทอ ห้าจุดศูนย์ บุกเบิกค่าเงิน M พวกเราเริ่มเดินเกมหาความต้องการใหม่ปฏิวัติวงการสร้างกิจกรรมใหญ่ไม่แค่หยุดเรียนรู้มันก็อยู่ที่มองคนก็บอกว่าเลโทนี่แหละยูนิคอร์นยูนิฟอร์มปักอักขระขึ้นสีแดงไม่เคยคิดยอมแพ้ถึงแม้ไม่มีแรงยังคงก้าวต่อไปมาถึงโปรเจกต์สามห้ามดาว อาร์ โอ ลบคำที่เหยียดหยาม สองพันสิบหก โปรเริ่มระบาดเลโทเริ่มประกาศเอาเพิ่มจีพาดกับกิลดังชั้นนำมากกว่าสี่สิบกิลแม่งคิวกันทั้งวันไม่ต้องเสียเวลามารอนั่งจ้องกัน guild war แม่งคนมันดันกิจกรรม guild war จนบ้านช่องพังยังคงไปต่อกับ The Last Showdown สานต่อ part two กับโปรเจกต์ฮามดาวพวกกูอยู่กันยาวตั้งแต่เช้ายันค่ำถึงโปรเจกต์ที่สี่กิลที่มียังคับคั่งได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านในทุกคำที่หวานหรือขมทุกคำติชมพวกเราน้อมรับทราบโอเค
เฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทนสองพันยี่สิบห้า เราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะ guild war เรารับประกันในความมันมาเดือดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จะกลายเป็นรางวัลกี่กิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายปิวเจอกันที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับมิตรสหายกิวเรโท The New Chapter Project ห้า Revo กับ Special Project เล่นง่ายจัดไปสนุกกับระบบที่ฉีกกรอบสร้างสรรค์สังคมที่ติดต่อกันด้วยมิตรไมตรีไม่อิดออดเข้าถึงกันได้ทุกเพศทุกคนเราพร้อมจะชนทุกจุดอ่อนโปรเจกต์ที่หก The Valin สำทับกันมาเป็นนาซีทีมงาน gen ใหม่เลยโททุกคนเราพร้อมจะลุยทุกนาทีมีกิจกรรมแข่งขันทั้งปีร่วมกันมาสร้างสีสันทุกกิวพร้อมที่จะมันประชันความเดือดได้อรรถรสจัดเต็มทุก feel โปรเจกต์ที่เจ็ด Glow In ตำนาน private ยุคโควิดที่เศรษฐกิจทรุดโทรมจริงแต่ชะตาไม่ยอมจะโดนขีดนำพาให้รอดจากช่วงที่สมสารคนเล่นเยอะสุดแห่งวงการทุกช่วงเวลาที่เราผ่านมาได้มันทำให้ใจเราทนทานเข้าสู่ยุคบุกเบิกของสายฟาร์มโปรเจกต์ทอรินหลากหลายอาชีพมาทำของพร้อมจะ all in พากันฟาร์มเงินฟาร์มมันยากจนเกินจะอยู่ทุกวันเราออกมาฟาร์มกันพร้อมกับความสนุกเฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทน สองพันยี่สิบห้า เราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะ guild war เรารับประกันในความมันมาเดือดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จนกลายเป็นรางวัลกี่กิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายปิวเจอกันที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับมิตรสหายกิว
เออพวกก็ยังคงพัฒนาและถ้าใครอยากมันให้มึงนัดกันมา ผลงานให้มึงทัศนาเปิดมาสักราชแต่มกราสองพันยี่สิบห้าพวกกูรานสุดปอกโคตรตึงดึงดันไม่ต้องการหยุดหย่อนพวกกูเดินทางไปให้สุดตรงฝันปักหมุดลงปักไม่มีทางหลุดออก ก็เห็นกันอยู่ว่ากูมาจริงลุยไปในโปรเจกต์ที่เก้านั่นคือมารินยุคปัจจุบันพวกกูพาบินกับความสมดุลของรสชาติให้คุณมาชิมโปรเจกต์ที่สิบก็คือทารินที่เป็นตำนานของสงครามให้คุณมาชิงของแผ่นที่สุดไม่สามารถอยู่ราคาจริงพวกจงกระชนเล่นกันสุดจนเป็นอาจินดูรินโปรเจกต์ที่สิบเอ็ดยุคใส่ฟาร์มผ่านการ process เงินสะพัดหลักทรัพย์ progress ทุกอย่างก้าวหน้าแบบว่า no break ก่อนดูโปรเจกต์ที่ สิบสอง เปิดรับ gen ใหม่วัดกันที่ของ อยากสนุกก็พร้อมสนองฟาดฟันกันยับทั้งพวกทั้งพ้องร้อนแรง talk shit bitch กู don't care เครื่องร้อนในสายกูพร้อมแซงเต็มระบบฟิไลกับซอฟต์แวร์ทีมงานก็พร้อมจะดูแลไม่ให้ดูขาดไม่อาจจะดูแคลน no one ไม่มีใครจะมาแทนเดินหน้ากูสร้างทุกอย่างไปตามแผน bitch
เฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทนสองพันยี่สิบห้า เราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะ guild war เรารับประกันในความมันมาเดือดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จนกลายเป็นรางวัลกี่กิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายปิวเจอกันที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับมิตรสหายกิว
อามัตสึโปรเจกต์วันกับเลโทโปรเจกต์ทีมอยากให้ทุกคน have fun เลยมานำเสนอเซิร์ฟเวอร์ Perfect Dream เริ่มทำกันมาเรื่องมันธรรมดา ปัญหาเกิดมีพวกเราพัฒนาสะสมประสบการณ์แก้ไขและรวมกันฝ่าฟันขอบคุณยินดีที่ได้รู้จักกันนำแนวคิดที่ดีมาเติมเต็มทอ ห้าจุดศูนย์ บุกเบิกค่าเงิน M พวกเราเริ่มเดินเกมหาความต้องการใหม่ปฏิวัติวงการสร้างกิจกรรมใหญ่ไม่แค่หยุดเรียนรู้มันก็อยู่ที่มองคนก็บอกว่าเลโทนี่แหละยูนิคอร์นยูนิฟอร์มปักอักขระขึ้นสีแดงไม่เคยคิดยอมแพ้ถึงแม้ไม่มีแรงยังคงก้าวต่อไปมาถึงโปรเจกต์สามห้ามดาว อาร์ โอ ลบคำที่เหยียดหยาม สองพันสิบหก โปรเริ่มระบาดเลโทเริ่มประกาศเอาเพิ่มจีผาดกับกิลดังชั้นนำมากกว่าสี่สิบกิลแม่งคิวกันทั้งวันไม่ต้องเสียเวลามารอนั่งจ้องกัน guild war แม่งโคตรมันดันกิจกรรม guild war จนบ้านช่องพังยังคงไปต่อกับ The Last Showdown สานต่อ part two กับโปรเจกต์ห้ามดาวพวกกูอยู่กันยาวตั้งแต่เช้ายันค่ำถึงโปรเจกต์ที่สี่กิลที่มียังคับคั่งได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านในทุกคำที่หวานหรือขมทุกคำติชมพวกเรา น้อมรับทราบโอเค
เฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทน สองพันยี่สิบห้า เราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะ guild war เรารับประกันในความมันมาเดือดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จะกลายเป็นรางวัลกี่กิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายปิวเจอกันที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับมิตรสหายกิวเรโท The New Chapter Project ห้า Revo กับ Special Project เล่นง่ายจัดไปสนุกกับระบบที่ฉีกกรอบสร้างสรรค์สังคมที่ติดต่อกันด้วยมิตรไมตรีไม่อิดออดเข้าถึงกันได้ทุกเพศทุกคนเราพร้อมจะชนทุกจุดอ่อนโปรเจกต์ที่หก The Valin สำทับกันมาเป็นนาซีทีมงาน gen ใหม่เลยโททุกคนเราพร้อมจะลุยทุกนาทีมีกิจกรรมแข่งขันทั้งปีร่วมกันมาสร้างสีสันทุกกิลด์พร้อมที่จะมันประชันความเดือดได้อรรถรสจัดเต็มทุก feel โปรเจกต์ที่เจ็ดโลอินตำนานไพรเวทยุคโควิดที่เศรษฐกิจสุดสมจริงแต่ชะตาไม่ยอมจะโดนขีดนำพาให้รอดจากช่วงที่สมสารคนเล่นเยอะสุดแห่งวงการทุกช่วงเวลาที่เราผ่านมาได้มาทำให้ใจเราทนทานเข้าสู่ยุคบุกเบิกของสายฟาร์มโปรเจกต์ทอรินหลากหลายอาชีพมาทำของพร้อมจะ all in พากันฟาร์มเงินฟาร์มมันยากจนเกินจะอยู่ทุกวันเราออกมาฟาร์มกันพร้อมกับความสนุกเฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทน สองพันยี่สิบห้า เราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะ guild war เรารับประกันในความมันมาเดือดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จนกลายเป็นรางวัลกี่กิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายปิวเจอกันที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับมิตรสหายกิว
เออพวกยังคงพัฒนาและถ้าใครอยากมันให้มึงนัดกันมา ผลงานให้มึงทัศนาเปิดมาสักราชแต่มกราสองพันยี่สิบห้าพวกกูรานสุดปอกโคตรตึงดึงดันไม่ต้องการหยุดหย่อนพวกกูเดินทางไปให้สุดตรงฝันปักหมุดลงปักไม่มีทางหลุดออก ก็เห็นกันอยู่ว่ากูมาจริงลุยไปในโปรเจกต์ที่เก้านั่นคือมารินยุคปัจจุบันพวกกูพาบินกับความสมดุลของรสชาติให้คุณมาชิมโปรเจกต์ที่สิบก็คือทารินที่เป็นตำนานของสงครามให้คุณมาชิงของแพงที่สุดไม่สามารถอยู่ราคาจริงผู้จงกระชนเล่นกันสุดจนเป็นอาจินดูรินโปรเจกต์ที่สิบเอ็ดยุคสายฟาร์มผ่านการ process เงินสะพัดหลักทรัพย์ progress ทุกอย่างก้าวหน้าแบบว่า no break ก่อนดูโปรเจกต์ที่ สิบสอง เปิดรับ gen ใหม่วัดกันที่ของ อยากสนุกก็พร้อมสนองฟาดฟันกันยับทั้งพวกทั้งพ้องร้อนแรง talk shit bitch กู don't care เครื่องร้อนในสายกูพร้อมแซงเต็มระบบ feel like ซอฟต์แวร์ทีมงานก็พร้อมจะดูแลไม่ให้ดูขาดไม่อาจจะดูแคลน no one ไม่มีใครจะมาแทนเดินหน้ากูสร้างทุกอย่างไปตามแผน bitch
เฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทนสองพันยี่สิบห้า เราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะ guild war เรารับประกันในความมันมาเดือดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จนกลายเป็นรางวัลกี่กิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายปลิวเจอกันที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับมิตรสหายกิว
อามัตสึโปรเจกต์วันกับเลโทโปรเจกต์ทีมอยากให้ทุกคน have fun เลยมานำเสนอเซิร์ฟเวอร์ Perfect Dream เริ่มทำกันมาเรื่องมันธรรมดา ปัญหาเกิดมีพวกเราพัฒนาสะสมประสบการณ์แก้ไขและรวมกันฝ่าฟันขอบคุณยินดีที่ได้รู้จักกันนำแนวคิดที่ดีมาเติมเต็มทอ ห้าจุดศูนย์ บุกเบิกค่าเงิน M พวกเราเริ่มเดินเกมหาความต้องการใหม่ปฏิวัติวงการสร้างกิจกรรมใหญ่ไม่แค่หยุดเรียนรู้มันก็อยู่ที่มองคนก็บอกว่าเลโทนี่แหละยูนิคอร์นยูนิฟอร์มปักอักขระขึ้นสีแดงไม่เคยคิดยอมแพ้ถึงแม้ไม่มีแรงยังคงก้าวต่อไปมาถึงโปรเจกต์สามห้ามดาว อาร์ โอ ลบคำที่เหยียดหยาม สองพันสิบหก โปรเริ่มระบาดเลโทเริ่มประกาศเอาเพิ่มจีพาดกับกิลดังชั้นนำมากกว่าสี่สิบกิลแม่งคิวกันทั้งวันไม่ต้องเสียเวลามารอนั่งจ้องกัน guild war แม่งโคตรมันดันกิจกรรม guild war จนบ้านช่องพังยังคงไปต่อกับ The Last Showdown สานต่อ part two กับโปรเจกต์ฮามดาวพวกกูอยู่กันยาวตั้งแต่เช้ายันค่ำถึงโปรเจกต์ที่สี่กิลที่มียังคับคั่งได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านในทุกคำที่หวานหรือขมทุกคำติชมพวกเราน้อมรับทราบโอเค
เฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทนสองพันยี่สิบห้า เราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะ guild war เรารับประกันในความมันมาเดือดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จนกลายเป็นรางวัลกี่กิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายปลิวเจอกันที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับมิตรสหายกิวเรโท The New Chapter Project ห้า Revo กับ Special Project เล่นง่ายจัดไปสนุกกับระบบที่ฉีกกรอบสร้างสรรค์สังคมที่ติดต่อกันด้วยมิตรไมตรีไม่อิดออดเข้าถึงกันได้ทุกเพศทุกคนเราพร้อมจะชนทุกจุดอ่อนโปรเจกต์ที่หก The Valin สำทับกันมาเป็นนาซีทีมงาน gen ใหม่เลยโททุกคนเราพร้อมจะลุยทุกนาทีมีกิจกรรมแข่งขันทั้งปีร่วมกันมาสร้างสีสันทุกกิลพร้อมที่จะมันประชันความเดือดได้อรรถรสจัดเต็มทุก feel โปรเจกต์ที่เจ็ด Glow In ตำนานไพรเวทยุคโควิดที่เศรษฐกิจทรุดโทรมจริงแต่ชะตาไม่ยอมจะโดนขีดนำพาให้รอดจากช่วงที่สมสารคนเล่นเยอะสุดแห่งวงการทุกช่วงเวลาที่เราผ่านมาได้มาทำให้ใจเราทนทานเข้าสู่ยุคบุกเบิกของสายฟาร์มโปรเจกต์ทอรินหลากหลายอาชีพมาทำของพร้อมจะ all in พากันฟาร์มเงินฟาร์มมันยากจนเกินจะอยู่ทุกวันเราออกมาฟาร์มกันพร้อมกับความสนุกเฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทนสองพันยี่สิบห้า เราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะ guild war เรารับประกันในความมันมาเดือดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จนกลายเป็นรางวัลกี่กิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายปลิวเจอกันที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับมิตรสหายกิว
เออพวกยังคงพัฒนาและถ้าใครอยากมันให้มึงนัดกันมา ผลงานให้มึงทัศนาเปิดมาสักราชแต่จะมากราสองพันยี่สิบห้าพวกกูรานสุดปอกโคตรตึงดึงดันไม่ต้องการหยุดหย่อนพวกกูเดินทางไปให้สุดตรงฝันปักหมุดลงปักไม่มีทางหลุดออก ก็เห็นกันอยู่ว่ากูมาจริงลุยไปในโปรเจกต์ที่เก้านั่นคือมารินยุคปัจจุบันพวกกูพาบินกับความสมดุลของรสชาติให้คุณมาชิมโปรเจกต์ที่สิบก็คือทารินที่เป็นตำนานของสงครามให้คุณมาชิงของแพงที่สุดไม่สามารถหยุดราคาจริงผู้จงกระชนเล่นกันสุดจนเป็นอาจินดูรินโปรเจกต์ที่สิบเอ็ดยุคสายฟาร์มผ่านการ process เงินสะพัดหลักทรัพย์ progress ทุกอย่างก้าวหน้าแบบ No break ก่อนดูโปรเจกต์ที่ สิบสอง เปิดรับ gen ใหม่วัดกันที่ของ อยากสนุกก็พร้อมสนองฟาดฟันกันยับทั้งพวกทั้งพ้องร้อนแรง Talk shit bitch กู don't care เครื่องร้อนในสายกูพร้อมแซงเต็มระบบ feel like ซอฟต์แวร์ทีมงานก็พร้อมจะดูแลไม่ให้ดูขาดไม่อาจจะดูแคลน No one ไม่มีใครจะมาแทนเดินหน้ากูสร้างทุกอย่างไปตาม plan bitch.
เฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทน สองพันยี่สิบห้า เราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะ guild war เรารับประกันในความมันมาเดือดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จนกลายเป็นรางวัลกี่กิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายปลิวเจอกันที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับมิตรสหายกิว
อามัตสึโปรเจกต์วันกับเลโทโปรเจกต์ทีมอยากให้ทุกคน have fun เลยมานำเสนอเซิร์ฟเวอร์ Perfect Dream เริ่มทำกันมาเรื่องมันธรรมดา ปัญหาเกิดมีพวกเราพัฒนาสะสมประสบการณ์แก้ไขและรวมกันฝ่าฟันขอบคุณยินดีที่ได้รู้จักกันนำแนวคิดที่ดีมาเติมเต็มทอ ห้าจุดศูนย์ บุกเบิกค่าเงิน M พวกเราเริ่มเดินเกมหาความต้องการใหม่ปฏิวัติวงการสร้างกิจกรรมใหญ่ไม่แค่หยุดเรียนรู้มันก็อยู่ที่มองคนก็บอกว่าเลโทนี่แหละยูนิคอร์นยูนิฟอร์มปักอักขระขึ้นสีแดงไม่เคยคิดยอมแพ้ถึงแม้ไม่มีแรงยังคงก้าวต่อไปมาถึงโปรเจกต์สามห้ามดาว อาร์ โอ ลบคำที่เหยียดหยาม สองพันสิบหก โปรเริ่มระบาดเลโทเริ่มประกาศเอาเพิ่มจีพาดกับกิลดังชั้นนำมากกว่าสี่สิบกิลแม่งคิวกันทั้งวันไม่ต้องเสียเวลามารอนั่งจ้องกัน guild war แม่งคนมันดันกิจกรรม guild war จนบ้านช่องพัง ยังคงไปต่อกับ The Last Showdown สานต่อ part two กับโปรเจกต์ฮามดาวพวกกูอยู่กันยาวตั้งแต่เช้ายันค่ำถึงโปรเจกต์ที่สี่กิลที่มียังคับคั่งได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านในทุกคำที่หวานหรือขมทุกคำติชมพวกเราน้อมรับทราบโอเค
เฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีทีมงานเรโทกับโปรเจกต์ใหม่โรเทน สองพันยี่สิบห้า เราพร้อมจะลุยกันอีกทีมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าจะ guild war เรารับประกันในความมันมาเดือดไปพร้อมกับการสร้างมิตรภาพกับประสบการณ์จะกลายเป็นรางวัลกี่กิจกรรมก็ไหวชิวอย่าปล่อยโอกาสให้หายปลิวเจอกันที่โปรเจกต์ใหม่โรเทนไปลุยกับมิตรสหายกิวเรโท The New Chapter Project ห้า Revo กับ Special Project เล่นง่ายจัดไปสนุกกับระบบที่ฉีกกรอบสร้างสรรค์สังคมที่ติดต่อกันด้วยมิตรไมตรีไม่อิดออดเข้าถึงกันได้ทุกเพศทุกคนเราพร้อมจะชนทุกจุดอ่อนโปรเจกต์ที่หก The Valin สำทับกันมาเป็นนาซีทีมงาน gen ใหม่เลยโทรทุกคนเราพร้อมจะลุยทุกนาทีมีกิจกรรมแข่งขันทั้งปีร่วมกันมาสร้างสีสันทุกกิลด์พร้อมที่จะมันประชันความเดือดได้อรรถรสจัดเต็มทุก feel โปรเจกต์ที่เจ็ด Glow In ตำนาน private ยุคโควิดที่เศรษฐกิจทรุดโทรมจริงแต่ชะตาไม่ยอมจะโดนขีดนำพาให้รอดจากช่วงที่สมสารคนเล่นเยอะสุดแห่งวงการทุกช่วงเวลาที่เราผ่านมาได้มาทำให้ใจเราทนทานเข้าสู่ยุคบุกเบิกของสายฟาร์มโปรเจกต์ทอรินหลากหลายอาชีพมาทำของพร้อมจะ all in พากันฟาร์มเงินฟาร์มมันยากจนเกินจะอยู่ทุกวันเราออกมาฟาร์มกันพร้อมกับความสนุก